เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน,น,น่วแน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งัดสมาร เดีเ๋ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอนลูกพอสบายสบายจะเาถึงกับให้เปลือกตาปิดสนิทจนเกินไปนะจ๊ะเหมือนเราเป,อปือตานิดๆหลับตาพริมพริม อย่าบีบเบือตาอยากกดลูกในตานะจ๊ะต้งหลับตาเบาๆพอสบายๆต้องสบายแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อสุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกว่าสบายจริงๆผ่อนคลายถึงแต่กล้ามเนื้อบริเวณศรีรษะลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำตัว าทั้งสองถึงปลายนิ้วเทา้าให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวให้ผ่อนคลายอย่างสบายๆปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะแล้วก็ทำแจงเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาโลเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งทั้งกล่าวนะจ๊ะใจจะได้เก่งเกลี้ยง ทำระหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกใจจะได้เกลีงเกลี้ยงใจจะได้ใสใสยอย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งอะไรเลยนะจ๊ะในทุกสิ่งต้องห่องว่างแล้วก็รวมใจกลับเขา้าไปสู่ภายใน ทำความรู้สึกหาใจหยุดอยู่ในกลางกายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่งอยู่ในบริเวณกลางท้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ,อเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียว ูดที่มาใหม่ต้องศึกษาแล้วก็จดจำฐานที่เจ็ดนี้เอาไว้ให้ดีนะจ๊ะเป็นตำแหน่งที่สําคัญคือนอกจากจะเป็นที่ไปเกิดมาเกิดของเรานะจ๊ะหรือที่ประเดชกุลหลวงปู่ท่านเรียกว่าเกิดดับหลับตื่นมาเกิดใจกระลังหยุดอยู่ที่ตรงนี้ งฐานที่เจ็ดของบิดาคือลราตอนเราเป็นกายละเอียดเราเข้ามาทางปากช่องจมูกของบิดาหญิงทางซ้ายชายทางขวาแล้วก็มาตามฐานต่างๆเลื่อยมาเลยแล้วก็มาหยุดอยู่ที่สวนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ แล้วก็ดได้กระดดให้ไปหามารดาเพื่อประกอบถ้าทมส่วนหยาบอหอ้มกายละเอียดของเราไว้เพราะว่าตรงฐานที่เจ็ดนี้คือที่มาเกิดของเราเวลาจะละโลกใจก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้แหละตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็เคลื่อนออกไปตามฐานต่าง จนกระทั่งถึงปากช่องจมูกเวลาเรานอน,นหลับใจเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้ตื่นก็เริ่มต้นจากตรงนี้เพราะฉะนั้นเกิดดับหลับตื่นล้วนเกี่ยวข้องกับฐานที่เจ็ดส่วนร่างกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ทั้งสิ้นและที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปสู่ อายตนะนิพพาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์มาท่านสร้างบารมีเต็มเปี่ยมแล้วพอท่านทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแม้กระทั่งชีวิตเนื้อเลือดจะแห้งเหืดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังจังมันแหละท่ามาไดบรรลุธรรมจะ่อาทำให้หลุดพ้น แต่ความทุกข์ทรมานของชีวิตก็จะไม่ลุกจากที่เพราะท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละจะหยุดนิ่งอยู่ตรงูนย์กลางกายตาที่เจ็ดพอถูกศูนย์ก็ตกศูนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมลอ,อยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมครอบตัวมันดวงแก้วใสเหมือนกระเพรลูกที่เจรละในแล้วไม่มีตำหนิเลยสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่งกลางก็ใหญ่ขนาพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญหรือยังใหญ่ก็ขนาพระทิตย์ยามเช้าวันหรือยิ่งกว่าน,นี้นะจ๊ะแล้วแต่ตามกําัองบาร,รมีของแต่ละพระองค์ไม่เท่ากันทำดวงแรกที่บังเกิดขึ้นเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสาสิประทานหรือดวงปฐมมัก เจ,จุดเริ่มต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพานในเส้นทางสายกลางภายในเส้นทางของพระอริยเจ้าทำตรงนี้เรียกว่าดวงธรรมานุปสัสสติปัฏฐานนั่นกล่าวนี้นะจ๊ะเมื่อท่านเห็นธรรมดวงแรกหรือความบริสุทธิ์แรกของใจ ไม่ช้าจ่าก็เห็นพระตถา,าคตเจ้าคือพระธรรมกายที่อยู่ภายในโดยใจของท่านเนี่ยหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสๆที่มาพร้อมกับความสุขอันไม่มีประมาณและความบริสุทธิ์ของใจท่านก็นิ่งอย่างเดียว ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสีปทานอย่างดวงนี้นะจ๊ะเพราะถูกส่วนธรรมดวงนี้ก็ขย,ยายออกแล้วก็มีธรรมดวงใหม่ปรากฏขึ้นพุทธก็มาจากตรงกลางเรียกว่าดวงศีลใจทั้งอัดนนิ่งยดอยู่ในกลางดวงศีลก็มีดวงสมมธิพุดขึ้นมา ที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีกนะจ๊ะใจท่านก็ยิงหยุดยิ่ง,ง,งนิ่งไปเรื่อยๆกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญาอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติผุดเกิดขึ้นมาในกลางนั้นนะจ๊ะอยู่ทนในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณนะทัศสนะ ก็เป็นดวงใสๆเหมือนกันแต่ใสย,ยิ่งขึ้นบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นทำหกดวงนี้ก็จะยิ่งกลั่นเจตกลันใจให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นจกกนกระทั่งเชื่อมเข้าไปถึงกายภายในคือกายมนุษย์ละเอียดที่มีลักษณะเหมือนกับตัวท่านนั่งสมาธิ่านหน้าออกไปทางเดียวกัน งบนิ่งเป็นกายที่ใสบริสุทธิ์สะอาบริสุทธิ์กายภายนอกของพระลงคที่ได้ลักษณะมหาบุรุษว่องงามแล้วกายมนันละเอียดงามยิ่งหว่านั้นเพราะสดใสสว่างเพิ่มขึ้นท่านก็จะหยุดนิ่งอย่างเดียวอย่างนี้แหละเลื่อยไปเลยจากกายมนันละเอียดท่านก็เข้าถึงกายทิพ ทั้งหยาบละเอียดในกลางกายที่เขาหยุดนิ่งอย่างเดียวเขาถึงกายระบรลมโดยผ่านดวงธรรมทั้งหกดวงนะจ๊ะปัจจัยหยุดในกลางระบบลมทาเขาถึงกายอะระบบลมที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นจากกายาระบบลมก็เขาถึงกายธรรมโคตพูกายที่เป็นองค์พระ ลักษณะสวยงามหนักยิ่งขึ้นกายใสเป็นแก้วใสเกินใสใสกว่าเพชรใสใสแต่วันเนียนตาละมุนใจจะใสบริสุทธิ์เกตดอกบัวตูมตั้งอยู่บนจอมกระหม่อมซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ มีเส้นประศกและเส้นผมขคดเวียนเป็นทักษิณาวัดอยาวนพระวรากายที่สวยงามหนักยิ่งขึ้นอริยบทสมาธิหน้าตักย่อนขว่าห้าหวานิดหนใสบริสุทธิ์พอถึงกายธรรมนี้ทั้งกับเร่งอุทานปะาโหพุทโธ โอ้กายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยที่สวยงามมากกายใสบริสุทธิ์มีรัศม,มีสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันหลายๆดวง,ท,ง,ท,ง,ง,งท่านถึงเปล่งกตานวาโอ้โหพุทโธ กายผู้รู้เป็นอย่างนี้ผู้ตื่นเป็นอย่างนี้ผู้เบิกบานแล้วเป็นอย่างนี้ไม่มีทุกข์เจืออยู่ในกายธรรมโกตภูใสวริสุทธิถ้ากนหนึงดอบไปในกลางกายธรรมโคตภูก็เห็นดวงธรรมอยู่ในกลางนั้น ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลเหมือนรลางบริยัตธรรมพอถึงตรงนี้ท่านกับเปล่งบนทางว่าอาโหรมโมโอ,โอพระธรรมเป็นอย่างนี้อันในกลางดองธรรมนี้ก็เข้าถึงกายทมละเอียดซ้อนอยู่ภายในท่านกับเปล่งทางว่าอาโหสังโฆโอสังกาลตัะ ที่ทรงจำรักษาธรรมรัตนะเอาไว้เนี่ยเป็นอย่างนี้เองงามมากทั้งสามอย่างนี้เป็นสรณะที่พึงที่ระลึกที่แท้จริงเราะว่ากายนี้เนี่ยเป็นกายที่มีอิสรภาพมีแต่สุขอย่างเดียวเป็นสุขที่ยั่งยืน เป็นอิสระจากเครื่องพันธนาการของชีวิตมีอนุภาพมากจึงเหมาะที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกคือเป็นที่ที่ควรจะนึกถึงเพราะนึกถึงทนานล้วมีแต่ความสุขปีติสุขหล่อเลี้ยงใจมีแต่ความบริสุทธิ์แต่การเห็นแจ้งรู้แจง แห่งตลอดในธรรมนั่งปวงท่านจะเข้าไปเป็นชั้นๆอย่างเนี้จากกายทามโคตรภูก็เข้าถึงกายธรรมระโซดามันนาทะข้าวาสูงห้าวากิเลสเครื่องลอยลัดก็ค่อยๆหลุดล่อนไปถูกขจับแวบ,บหายไปเรื่อยๆสังโยชน์อะไรต่างๆเหล่านั้นค่อยๆเจือจางลงไปเรื่อย ในกลางกายธรรมรโสดารันก็มีกายธรรมรัตสิกตาคามีนาักสิบวาสูงสิบฟาซ้อนอยู่เป็นกายที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในกลางกายธรรมรัตสิกตาคามีก็เข้าถึงกายธรรมรัตนคามีนาตักสิบห้าวารสูงสิบห้าวาใสาบริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้น ยิ่งใสยิ่งบริสุทธิก์กิเลกก็ยิ่งเจือจางลงไปบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นกิเลกก็ยิ่งจางไปเรื่อยๆพัหยุดนิ่งอยู่ในกลางกายทำร่าคกามีก็ตกสูงไปตามลำดับเข้าถึงกายทําพระรหัสนัทักยี่สิบวาสองยี่สบวาใสบริสุทธิ์เซตกิจสิบหกไม่ตกกนานนิพายไม่ที่ไป กิเลสอาสวะต่างๆก็แอบ,บหายห,หมดไปเลยที่ข้าบังคัาปัญญาให้อยู่ในกรอบของวัฏสงสารให้เวียนว่ายได้เกิดในภพทั้งสามลุดไปหมดเลยเมื่อเขาถึงกายทำบระหัต,ตผลใสบริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้นไปเรื่อยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านกระทำแบบนี้หยุดนิ่งอย่างเดียวตรงฐานที่เจ็ด ที่ศูนย์กลางกายแล้วก็ได้บรบรล,ลุธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานไปตามลำดับไ็ทําทำบรรลุแล้วทั้งการนำมาสั่งสอนแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายให้ทำตามก็มีผู้มีบุญบารมีทำได้ไปตามกำลังแห่งบารมีตั้งแต่ได้บรรลุอรตัตผลก็มียันละมากถึงพระอนาคามพระสกิทาคามี สอดามันหรือก้าถึงกลายทำกัจภูเป็นโคตรภูบคุคคลผู้ที่มีสภาว,วะครึ่งทางคือเหนือจากความมีบุตรชนพ้นจากสภาว,วะนั้นแต่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้ามีพระทันตรัยเป็นที่พึ่งที่ลึกจำชัดอยู่ตลอดเวลา ทั้งนั่งนอนยืนเดินหลับตาลืมตาทุก,กริยาบทก็จะชัดใสแจ่มกระจา่างอยู่ตลอดเวลาผู้มีบราวย่อนลงมาก็ได้กล่าวถึงสมาบัตแปดเป็นชาลลาภีบุคคลหรือย่อนลงมาก็เป็นกัลยาณนชนคนดีที่โลกต้องการ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันเพราะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้จึงมีความสำคัญมากเกิดมาแต่ละพบเจริชาติมาเพื่อการนี้อย่างเดียวคือการทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกสลัดตนให้พ้นจากความทุกข์ทรม,มารของชีวิต ให้มีแต่สุขล้นลวนเนี่ยนี่คือวตัตถุประสงค์ชีวิตมากเกิดเพื่อการนะี้การทำพระนิพพาในให้แจ้งแต่ที่เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะพยายามมารเขาเอาธาตุปิดธาตุบังทำดำานํามาหุ้มเคลือบเอ่บซึมซาบบนเป็นสวมซ้อนไลใส่บังคับมนุษย์ ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเลยว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายชีวิตเราจะไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไรแล้วเขาก็าเอาเครื่องกันจิตไม่สว่างเป็นนิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยมาหุ้มเอาไว้พยามามานิวรณ์ทั้งห้าตั้งแต่เรื่องกามาฉันทะติดในเรื่องเพศ เองสมบัติมให้ใจบกมุ่นอยู่ในสิ่งนั้นใจได้มืดตลอดหลับตาละมืดไม่เห็นอะไรเลยเ,ลยเขาก็จะได้บังคับปัญชาได้ไายไปทำกรรมสรางกรรมแล้วก็ปรับคดีมีวิบากกรรมให้นเวียนเวียนไหแต่เกิดอยา่ใพภพทั้งสาม มีภพภูมิต่างๆรองรับวิบากกรรมต่างๆวนเงินไปอยู่อย่างนี้นับ,บนับภับชาไปทวนอานิวรังงานังกา,า,าปันญะความพยาบามความสงสัยความฟุง้งเควิบเคลิม้มอะไรต่างๆนี่เป็นต้นเะจจะมอโฮมเป็นเครื่องกั้นจิตคือกั้นไม่ให้ใจของเราหยุดไปติดกระสูนกลางกายฐานที่เจ็ จะได้มืดพอมืดแล้วก็ความคิดก็จะแตกต่างไปจากสิ่งที่ดีแตกต่างจากพระอริยเจ้าคือความคิดที่ถูกนิวรังห้าหุมเนี่ยก็จะมีแต่ความคิดที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นตน้นคิดแบบผู้ไม่รู้ จยกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นบระสมาูสุเจารีแหละท่านสอนวิธีที่จะเอาเครื่องกัน้นจิตไอ้มืดนี่เนี่ย,ยออกไปด้วยวิธีการทำสมรตินำใจกลับเข้ามาสู่ภายในพยายามเข้าเอาใจของมนุษย์ออกไปสู่ภายนอกท่านก็ทำกลับแ่ละปัตสวนทางกันให้ไม่หยุดมันนิ่ง ู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละยึดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ดังที่เด็กกล่าวมาแล้วเบื้องตน้นนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนก็ตกสูนเข้าไปสู่ภายในความสว่างก็เกิดขึ้นหลับตาแล้วไม่มืดความสว่างทำให้มีการเห็นเกิดขึ้น เห็นภาพในความสว่างคือภาพที่เป็นความจริงของชีวิตที่แท้จริงวัตถุประสงค์ของชีวิตรจริงๆก็เห็นแจม่มกันมาเช่นเห็นกายในกายเห็นธรรมในธรรมเป็นต้นนะจ๊ะดังในกล่าวมาแล้วนัว่นแหละเป็นชั้นชั้นก็ไปภายใน,ซ,นซ้อนกันอยู่อย่างนั้นหยุดนี่จึงเป็นตัวสำเร็จให้ลูกทุกคนฝึก ใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเรต้องรู้ธรรมชาติของใจก่อนปัจจัยเป็นธรรมชาติที่ละเอียดอ่อนบอบางเราจะไปใช้ความรุนแรงไม่ได้จะไปบังคับให้หยุดนิ่งไม่ได้ของที่เบบางต้องใช้ความละมุน ความละมุนละมของใจที่ซอบซอบนนุ่มค่อยๆประคองใจวางใจอย่างเบาๆเหมือนขนนกที่ล่องลอยอยู่ในอากาศแล้วตกอยู่บนพื้นผิวน้ำไม่ได้ทำให้น้ำกระเพื่อมเลยใจของเราเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ต้องค่อยๆระคองะก็วางใจอย่างนิ่งๆนุๆน่มๆเบาๆที่โูนกลางกายฐานที่เจ็ดหรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจวันเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือง่ายกว่านี้อีกก็คืออยู่บริเวณกลางท้อง ทำความรู้สึกตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะจ๊ะโดยกําหนดแรงมากเครื่องหมายที่ยึดที่เกาะของใจว่าตรงไหนคือฐานที่เจ็ดแล้วก็กําหนดภาพขึ้นมาในใจควรจะเป็นของใสๆนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆกมลมรอบตัว หนึ่งตั้งอยู่ตรงกลางกายทานที่เจ็ดนะจ๊ะกลางทองของเราเนี่ยเลยจะนึกเป็นภาพดวงอาทิตย์ดวงจนันทร์หรือดวงดาวก็ได้ที่ใสๆหรือภาพที่เราคุ้นเคยที่เราชอบนักไว้ในกลางกายขนาดก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กที่เรารู้สึกสบายนึกง่ายๆต้องง่าย ตั้งสบายตั้งพ่อนคลายตั้งใจใสตั้งใจเย็นเท้งนึกอย่างเบาเลียดอ่อนละมุนละไมค่อยๆบรรจงน,นึกนะจ๊ะไว้ในกลางท้องในตำแหน่งที่เรามั่นใจวันนี้ก็ศูงกลางกายฐานที่เจ็ด นึกได้ชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทำความรู้สึกอยู่ในกลางกายไปก่อนนะจ๊ะร้องกับบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอระหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหังเนี่ยเราก็จะต้องนึกถึงภาพที่เรากำหนดเอาไว้ในใจเนะี่ยควบคู่ไปด้วยใจจะได้ไม่เผลอไปคิดเรื่องอื่นแต่ต้องนึกอย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะประคองใจกันไปอย่างเนี้ยจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งดีแล้วสภาพของใจจะได้เหมาะสมที่จะลองรับอุ่นใหญ่ไปให้โลทุกคนค่อยๆปละคองใจให้หยุดนิ่งอย่างนุ่มๆเบาๆสบายๆใจใสๆใ,ใจเย็นๆว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสัมมาอรหังต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ